1-15 สิงหาคมนะคะ ดวงดาวจรมาเป็นราชาโชคถึง 3 ดวงนะคะ ส่งผลโชคลาภในเรื่องใดบ้างของชาวมังกรนะคะ อัปเดตการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ได้ในคลิปนะคะ ผู้ที่เกิด 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ฟังคลิปนี้ได้นะคะ รวมทั้งผู้ที่ลัคนาราศีมังกร กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดดวงรายเดือนนะ ไม่พลาดเรื่องของการเสริมดวงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราชาวมังกรนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วง 1-15 สิงหาคมนะเป็นจังหวะดีที่มีดาวราชาโชคนะคะหลายดวงนะคะ ในวันที่ 9 สิงหาคมนะคะมีดวงดาวขยับนะ3ดวงนะก็คือดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพระเกตนะคะ เมื่อย้ายนะวันที่ 9 ก็จะกลายเป็นว่าชาวมังกรจะมีดาวที่เป็นราชาโชคพร้อมกันนะถึง 3 ดวงด้วยกันนะคะ มีดาวศุกร์ดาวอังคารและดาวพุธนะคะเป็นราชาโชค ส่งผลกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะเรื่องการงานนะเนื่องจากดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะคะเล็งลัคนานะคะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์มหาจักรนะคะศุกร์ราชาโชคนะส่งผลเรื่องการงานนะคะคอนเซปต์ของราชาโชคก็คือเรื่องของการได้มาโดยที่ไม่ต้องออกแรงมากนัก เรียกว่ามีโอกาสเข้ามาถึงตัวนะคะ มีเรื่องของความง่ายในชีวิตมากขึ้นนะเรียกว่าโอกาสเนี่ยหลาย ๆ อย่างเข้ามาเองนะคะ ดังคำกลอนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับราชาโชคนะคะ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดังนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของเขาก็คือความ ประสบโชคดีนั่นเองนะเมื่อดาวศุกร์ดาวการงานก็คือมีโชคทางการงานนะคะ ได้รับโอกาสทางการงานเกิดขึ้นนะใครที่ค้าขายก็ถือว่าจะมีออเดอร์มีลูกค้าเข้ามานะคะ เรื่องของดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องการงานความรับผิดชอบนะคะ เรื่องของชีวิตประจำวันด้วย รวมทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ซึ่งก็คือความหมายของบุตรหลานของเรานะคะ ลูกหลานนะเรื่องของภาระเลี้ยงดู เรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ เรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ ที่กำลังทำอยู่นะเรื่องของความรักครั้งใหม่นะรวมไปถึงเรื่องของการ ทำงานอดิเรกความชอบต่างๆนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่อง งานอดิเรกนะเน้นไปที่เรื่องของความชอบเรื่องของของสะสมนะคะ ถือว่าก็เป็นราชาโชคเหมือนกันรวมทั้งผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะการทำฟาร์มต่างๆ ถือว่าณจุดที่ดาวศุกร์เป็นราชาโชคก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะ นอกจากนี้นะคะส่งผลดีนะบันดาลโชคลาภในเรื่องของ เรื่องปัตตนินะเนื่องจากดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ตอนนี้นะคะ อยู่ในเรือนฝั่งตรงข้ามกับพวกเราก็คือภพปัตตนินั่นเองนะคะ ปัตตนิมีความหมายเรื่องของคู่ครองนะเท่ากับว่ามังกรที่มีคู่มังกรที่มีครอบครัวคุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะ เรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วน partner นะคะ ผู้สนับสนุนผู้อุปถัมภ์ก็คือคนที่อยู่ตรงข้ามเรานั่นเองนะคะลูกค้าก็ได้นะคนที่ อยากจะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนนะคนที่เข้ามาสนับสนุนเรื่องการงานถือว่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะดาวศุกร์ตรงนี้นะคะเมื่อเล็งลัคนาส่งผลให้เราเนี่ยนะเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของคนรักคนชอบนะเรื่องของการที่หยิบจับทำอะไรในเชิงของการต้องมี follower การหาคน subscribe เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวศุกร์นะคะเล็งลัคนาอย่างไรก็ดีนะดาวศุกร์ตรงนี้นะคะเป็นพินทุบาทด้วยนะก็อาจจะส่งผลให้ คุณอาจจะพบเจอคนมากนะรู้จักคนเยอะแต่ว่านำมาซึ่งปัญหาด้วยนะเรื่องของการแก้ปัญหาคนรอบตัวก็อาจจะมีเข้ามาแต่ต้องบอกว่าเรื่องการงานค่อนข้างดีนะคะมีทั้งโอกาสมีเรื่องของการงานที่ง่ายขึ้นหยิบจับทำอะไรดูราบรื่นขึ้นนะคะในขณะเดียวกันดาวพุธนะคะก็เป็นราชาโชคอยู่ในภพมรณะนะดาวพุธเป็นตัวแทนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องความก้าวหน้านะคะเรื่องการลงทุนนะรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะเมื่อเป็นราชาโชคอยู่ในภพมรณะนะมีโชคเกี่ยวกับดาวพุธนะคะเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะการพูดจาเพื่อแก้ปัญหานะการพูดจาเพื่อขายของการ present ต่างๆนะคะได้โชคได้ลาภโดยเฉพาะดาวพุธเล็งไปที่เรือนการเงินนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องของการค้าการขายการงานต่างๆนะแก้ไขได้ด้วยเรื่องของการพูดจาการ พูดคุยเนี่ยนะชาวมังกรจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้นะคะนอกจากนี้ได้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารด้วยนะสิ่งที่ได้รับฟังสิ่งที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงเวลาที่ดาวพุธเป็นราชาโชคและมหาจักรนะคะก็ทำให้มันมักมีประโยชน์นะเรียกว่าได้มาก็มักจะเป็นเรื่องจริงนะคะเรื่องของการไปต่อยอดจากข้อมูลข่าวสารที่เราฟังเนี่ยนะมีผลดีกับเรื่องการงานเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการลงทุนของเรานะคะ และดาวอังคารนะคะก็เป็นราชาโชคด้วยเหมือนกันราชาโชคและประในตำแหน่งนี้นะคะ อยู่ในเรือนปุตตะนะเล็งไปที่ภพลาภผลมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะการซื้อถูกขายแพงการมีความเฮงความปังเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะถือว่าโดดเด่นมากๆกับชาวมังกรนะในช่วง 1-15 สิงหาคมนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวอังคารนะยังเป็นตัวแทนเรื่องของพันธุและลาภะนะดังนั้นลาภผลเป็นราชาโชคนะเด่นชัดในเรื่องของลาภผลนะคะเรื่องของ ครอบครัวนะเรื่องของสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถนะยังคงเป็นประโยชน์กับชาวมังกรนะบางคนได้ประโยชน์จากการเป็นอุปกรณ์ในการหากินนะไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจสายงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะเรื่องรถยนต์เรื่องการตกแต่งบ้านเรือนนะคะเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าเรื่องของการถือครองนะล้วนแต่เป็นประโยชน์กับชาวมังกรนะไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนก็ตามไม่ว่าใช้บ้านเป็นออฟฟิศนะคะคุณเป็นนายหน้าคุณเป็นเรื่องการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเหล่านี้นะคะน่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับดาวพระเกตนะคะทับลัคนานะส่งผลให้เป็นเรื่องของความคิดความฝันนะจินตนาการนะคะถูกกระตุ้นนะคะความฝันอาจจะแม่นยำเป็นพิเศษนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องวัดเรื่องของโรงพยาบาลนะคะเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะเรื่องของ การงานการเดินทางนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานที่เก่าแก่โบราณนะคะอาจมีความสนใจนะในเรื่องของการทำบุญทำทานขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะเรื่องของการศึกษาอะไรที่ลึกซึ้งนะคะและอีกมุมนึงนะคะของดาวพระเกตนะเมื่อมาอยู่คู่กับดาวเสาร์นะคะก็ต้องระมัดระวังนะในผู้ที่มักจะเป็นคนฟุ้งซ่านนะเป็นคนที่มีความวิตกกังวลสูงนะคะคุณก็จะรู้สึกว่าเครียดง่ายนะคะเรื่องของการคิดอนาคตอะแล้วมาเป็นทุกข์ในปัจจุบันนะเรื่องยังมาไม่ถึงบางครั้งเราวิตกกังวลมากเกินไปนะคะเรื่องของการควบคุมความคิดอารมณ์นะค่อนข้างยากนะเนื่องจากมีดวงดาวมากระตุ้นนะคะอันนี้เป็นอิทธิพลนะของดวงดาวในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แจ้งเป็นข้อมูลนะให้รับทราบไว้นะคะสำหรับในรายละเอียดดวงดาวนะเขาส่งกำลังถึงกันได้นะคะมีการเอื้อมถึงกันได้ด้วยนะบางคู่เป็นคู่ศัตรูนะคะบางอันก็เป็นคู่อุปสรรคนะคะดังนั้นสิ่งที่ชาวมังกรนะต้องรับทราบไว้นะคะเพื่อระมัดระวังไม่ให้ขัดลาภตัวเองนะคะใครชอบฟังแต่ตรงดีๆนะก็ข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะข้อแรกนะคะก็ปรับตัวให้ได้นะไม่ว่างานการอะไรที่เราได้รับโอกาสมานะคะถึงแม้ไม่ตรงกับความคิดทัศนคติเรานะการทำงานร่วมกับคนอายุน้อยกว่านะคะหรือแวดวงที่เราอยู่มีความแตกต่างทางด้านอายุนะความคิดต่างๆนะก็ถือว่าต้องปล่อยวางบ้างนะคะข้อที่2นะคะพูดจานะให้เป็นในเชิงสร้างสรรค์นะคะคิดก่อนพูดนะพูดจาเดือนนี้ค่อนข้างดีคือเป็นทั้งราชาโชคและเป็นทั้งมหาจักร มีการติดต่อสื่อสารมากดังนั้นการพูดจาต้องระมัดระวังนะคะพูดจาในเชิงบวกนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนนะก็ถือว่าจะได้รับโชคลาภจากดาวพุธนะคะและข้อสุดท้ายนะคะเน้นเรื่องของการประนีประนอมนะหากมีปัญหาเรื่องของอุปสรรคต่างๆทางการงานในชีวิตครอบครัวนะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องครอบครัวนะหรือเพื่อนคนรอบตัวเนี่ยก็ค่อยๆพูดค่อยจานะคะเพราะว่ามีดวงดาวที่แตกหักง่ายนะคะการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ยากเลยนะในชีวิตของชาวมังกรนะคะดังนั้นเนื่องด้วยดาวพฤหัสเนี่ยจะประจำอยู่ตรงนี้นะไปอีกหลายเดือนนะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมักเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆนะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยการพัฒนาการ รักษาความสัมพันธ์นะเป็นในลักษณะบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นก็ดีที่สุดนะคะกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะชาวมังกรที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ทั้งดาวลูกนะบุตรหลานต่างๆนะคะเรื่องของครอบครัวนะมาเป็นราชาโชคนะคะมีโอกาสดีๆมีเรื่องของโชคลาภที่มาจากทางครอบครัวนะคะ ใครที่ต้องการความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องครัวเรือนก็ถือว่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะคนโสดนะคะเมื่อดาวศุกร์มะเร็งลัคนามีแนวโน้มนะเจอคนเยอะนะคะมีเรื่องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องบ่อยนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าดาวศุกร์ตรงนี้นะคะเป็นคู่เส้นศัตรูกับตัวเราและก็ยังเป็นพินทุบาทด้วยนะคะความสัมพันธ์นะคะหรืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดในช่วงเวลานี้ที่เกิดขึ้นนะอาจจะเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะไม่ค่อยยั่งยืน เรื่องสุขภาพนะคะ เดือนนี้ชาวมังกรที่มีโรคประจำตัวนะก็ระมัดระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ เรื่องอาการแพ้เรื่องของอะไรที่มาเร็วไปเร็วแบบวูบวาบนะคะอาการแพ้เรื่องของเลือดลมต่างๆนะคะ เรื่องของปัญหาภาวะสายตานะปวดหัวไมเกรนลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นรวมทั้งนะคะระมัดระวังควบคุมความเครียดความรู้สึกนึกคิดให้อยู่ในระดับที่แบบพอดีนะไม่ฟุ้งซ่านไม่เยอะจนเกินไปนะคะ หมั่นเสริมพลังบุญนะคะ จากเรื่องของการทำบุญนะเรื่องของการให้ทานนะคะ เรื่องของการบริจาคตามทรัพย์ตามกำลังที่เรามีนะคะ เน้นหนักไปในเรื่องของคนป่วยคนเจ็บคนตายนะคะ โรงพยาบาลมูลนิธินะคะ การช่วยเหลือผู้ยากไร้นะก็ถือว่าอาจจะช่วยเป็นพลังบุญนะดูเอาตามอัธยาศัยเอาที่สะดวกนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะ เรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ข้อจำกัดทางเวลานะคะ เรื่องค่าครองชีพค่าน้ำมันนะคะ ไม่สะดวกเดินทางนะคะ อยากทำบุญให้ลูกให้หลานนะเป็นพลังบุญนะคะ มีตัวช่วยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษจากผู้สนับสนุนมาฝากนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้รับชมคลิปนี้นะคะ รวมทั้ง FC ช่อง hora59 นะคะ สามารถที่จะซื้อผ้าดิบบริจาคนะคะ ในราคาพิเศษเพียง 55 บาทนะคะ จากราคาปกติ 59 บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะด้วยการเข้าไปแอดไลน์นะคะ @boon59 นะคะ ต้องมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ ที่ขีดเส้นใต้ไว้นะ @บุญ59 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะ เป็นเขาเรียกวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางมูลนิธิเนี่ยใช้สำหรับการห่อร่างผู้เสียชีวิตนะคะ และโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะที่ฟังคลิปนะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ สั่งซื้อ 4 ผืนนะคะ ก็ได้รับวอลเปเปอร์มงคลนะคะ เป็นรูปขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ออกแบบพิเศษนะคะ เน้นในเรื่องของการบันดาลโชคลาภเงินทองนะคะ เรื่องของทรัพย์สมบัติต่างๆนะคะ มีติดโทรศัพท์ไว้นะคะ เป็นสิริมงคลนะ ใครที่ค้าขายด้วยโทรศัพท์อุปกรณ์ไฮเทคต่างๆนะคะ หรือเก็บไว้บูชาส่วนตัวก็ได้นะคะ เรียกว่าได้ทั้งทำบุญนะคะ ได้ทั้งเรื่องของสิริมงคล มีหลายสีนะคะ ให้เลือกสามารถนะคะแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อแล้วก็เลือกสีได้ตามอัธยาศัยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็เกิน 4 ผืนนะคะ สามารถนะแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ว่ามาขอรับวอลเปเปอร์ย้อนหลังนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ขออวยพรให้ชาวมังกรทุกท่านนะคะ ในโอกาสที่มีดาวมาเป็นราชาโชคถึง 3 ดวงนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานโชคลาภนะก่อเกิดความมั่นคงในชีวิตสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนจากชาวมังกรทุกท่านนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ